ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภุสุคนนะครับวันนี้โอกามาพบมาพบกันเก่าสำหรับแนวทางฮานอย วันพฤหัสบดี วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ่ะ ก่อนอื่นก็มาเริ่มกันที่ฮานอยหกเม็ดงามงามต่อวันอ่ะว่ากันว่าปังและก็ปังทุกวันนะครับอ่ะเมื่อวานนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแตกสามตัวนะครับสามห้าเจ็ดอ่ามันออก ห้าเจ็ดสามอ่าแล้วก็เจาะห้าศูนย์เจาะห้าแปดตรงๆนะครับลูกวิ่งไหลยับอ่ะเมื่อวานนี้ฮานอยเราค่อนข้างโอเคค่อนข้างปังเนาะนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันที่หกเม็ดเหมือนเดิมนะครับฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี หกแปดสามสี่หกศูนย์ สองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดห้า สามตัวสี่หกห้าอ่าสี่หกแปดสามหกศูนย์เจ็ดสามหนึ่ง ลูกวิ่งหรือว่าเลขไหลหกกับหนึ่ง เม็ดเดียวหกแปดนะครับอ่าหกแปดแปดหก แน่นอนนะครับว่าเลขตัวนี้เป็นเลขหากินฮานอยนะครับอ่า ค่อนข้างมาวันพฤหัสบดีดีมากนะครับเมื่อวานนี้มันมาห้าแปด วันนี้ออโก้ขอต่อที่หกแปดนะครับเมื่อวานนี้เราแตะห้าแปดเนาะอ่ะวันนี้ต่อหกแปดเลยนะครับ เมื่อวานนี้หกหลบ นะครับอ่าแปดวิ่งตัวเดียว นะครับเนาะวันนี้ออโก้ก็เลยชอบหกแปดแปดหก นะครับ แน่นอนว่าสามเม็ดบนนะครับผมมันจะสวยที่สุดนะครับหกแปดสามสี่หกศูนย์อ่า สิ่งสามเม็ดล่างคือกันไว้ก็คือกันสองหนึ่งกันสามหนึ่งแล้วก็กันเจ็ดห้านะครับอ่า สองหนึ่งกับสามหนึ่งนี่เป็นเลขเด่นนะครับไม่อยู่ในสูตรแต่เป็นเลขเด่นวันพฤหัสบดี นะครับแล้วเมื่อวานนี้เลขหนึ่งหลบ นะครับ กันไว้แผนหนึ่งคือกันสองหนึ่งกับสามหนึ่งเนาะอ่านะครับผม ก็ตามนี้สำหรับฮานอยนะครับ หลักลูดวิ่งเฉพาะเจาะจงฮานอยเฉพาะกิจลูดเก้าลูดเจ็ด ฮานอยพิเศษลูดสี่ลูดหกฮานอยปกติลูดสามลูดห้าฮานอย วี ไอ พี ลูดศูนย์ลูดหก นะครับอ่าลูดสิบเก้าประตูล่าง อีกหนึ่งรอบนะครับฮานอยเฉพาะกิจลูดเก้าลูดเจ็ดฮานอยพิเศษลูดสี่ลูดหกฮานอยปกติลูดสามลูดห้าฮานอย วี ไอ พี ลูดศูนย์ลูดหก นะครับเนาะวันนี้ก็ข้างหนักหก นะครับอ่า เพราะว่าเมื่อวานนี้หกมันหลบ นะครับ หกอยู่พิเศษอยู่ วี ไอ พี อ่านะครับผมเนาะวันนี้ค่อนข้างชอบหก หกแปดแปดหกแล้วก็หกศูนย์นะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับฮานอย นะครับเนาะอ่าวันนี้ก็แน่แน่นอนว่าถามว่าวันพฤหัสบดี ยากไหมอ่ายากนะครับ วันพฤหัสบดีเป็นวันที่ยากที่สุด ของฮานอยอ่าเนาะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าวันนี้ออโก้ไม่ได้ใช้สูตรเต็ม แล้วก็ไม่ได้ใช้ หลักการเต็มนะครับเราใช้เลขเด่นเลยวันนี้คือเพราะว่า วันพฤหัสบดีนะครับมันไปได้หลายทางอ่าไปเบิ้ล หลักของมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย นะครับอ่าบางอาทิตย์ก็เปลี่ยนบางอาทิตย์ก็เป็นหนึ่ง บางอาทิตย์ก็เป็นสาม บางอาทิตย์ก็เป็นสี่บางอาทิตย์ก็เป็นเจ็ดบางอาทิตย์ก็เป็นศูนย์ เลขแต่เลขแต่เลขแต่ละสัปดาห์ของวันพฤหัสบดีนะครับมันจะไม่เหมือนกันเลย มันจับยากจับทางยากมากวันพฤหัสเนาะนะครับวันนี้ก็เอา เบาๆกลางๆก่อนแล้วกัน นะครับวันพฤหัสบดีออโก้ไม่การันตีให้เต็มร้อย นะครับเพราะว่าหลักมันมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมเนาะ มันจะไม่ง่ายเหมือนทุกวัน นะครับอ่าแต่ถามว่าวันพฤหัสบดีออโก้ทำมาที่ผ่านมาโอเคไหมมันก็โอเค นะครับเนาะมันก็เข้ามาตลอดเหมือนกันนะครับ อ่าแต่ว่าถามว่าใส่ได้เต็มที่ไหมเอาเอาเบาๆเบาๆก่อนแล้วกันเนาะนะครับอ่า นะครับผมวันไหนอัดได้ค่อยอัดนะครับวันนี้ออโก้มันเดี๋ยวออโก้จะใส่เต็มแต่วันนี้ก็ปานกลางห้าสิบห้าสิบ อันนี้คือเรื่องจริงเนาะนะครับผม นะครับ ก็นอยวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมอ่าสามตัวสี่หกแปดสามหกศูนย์เจ็ดสามหนึ่งอ่ะ ก็มีตามนี้เลย นะครับเพราะว่าเอาจริงวันนี้หลักมันค่อนข้างเด่น ที่เราก็เอาหนึ่งมามาเข้ามาแปะนี่เพราะว่าเมื่อวานนี้เลขหนึ่งเลขหนึ่งมันหลบนะครับอ่า วันพฤหัสบดีถ้าถ้าเลขหนึ่งมันไหลมันก็ไหลเหมือนกัน นะครับอ่าออก็เลยมองว่าเลขหนึ่งกับเลขหกเป็นเลขที่มันจะไหลนะครับอ่า วันอังคารหกกับเก้าไหลก็ไหลทุกหน่อยวันพุธสามกับห้าไหลอ่ะก็ไหลแทบทุกหน่อยเหมือนกันนะครับ วันนี้มาหกกับหนึ่งอ่ะเรามาดูกันว่าหกกับหนึ่งมันมันจะไหลจริงไหมสำหรับ หลักรูดวิ่ง เนาะนะครับอ่า อันนี้คือเน้นที่สามหน่อยนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี เฉพาะกิจมันก็เข้าเองตามธรรมชาติมันอันนี้คือ หลักรูดวิ่ง นะครับอ่า ตัวเจาะก็ตามนี้เลยเนาะอ่านะครับผมวันนี้ก็ มีข้อมูลประมาณนี้นะครับอ่าก็ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดี มีชัยละกันนะครับจะลูดจะวิ่งจะเจาะจะเดินจะเน้นอ่าก็ ขอให้ปังเนาะนะครับผมก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับ ไปกลับบนล่าง ก็มีแค่นี้เลยอ่านะครับผมก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้โอโก้ด้วยแล้วกันนะครับผม ส่วนพี่น้องที่จะเข้ากลุ่มไลน์อ่าอยากดูเลขหุ้นอ่าอยากปังก็ อยากดูแนวทางก็ไปดูในกลุ่มไลน์นะครับ สำหรับแนวทาง ฮานอย ลาวหุ้นทุกอย่างมีหมดครบวงจรคือในกลุ่มไลน์ของเท่านั้นยิง คิว อาร์ โค้ดเข้าฟรี นะครับอ่า แอดไลน์มาเดี๋ยวก็ดึงเข้ากลุ่มไลน์นะครับเนาะเข้าฟรีนะครับเข้าไปแล้วปิดการแจ้งเตือนเอาเนาะนะครับผมวันไหนที่โอโก้ไม่ได้ทำคลิปนะครับโอโก้ก็จะลงแนวทางให้ในกลุ่มไลน์ทุกวันทุกวันทุกวันอ่า ก็มีประมาณนี้แหละเนาะนะครับผมเราไปเจอกันในกลุ่มไลน์นะครับ ส่วนวิดีโอพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่อ่านะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ นะครับเนาะแล้วเจอกันใหม่วันหน้าไปแล้วครับผมสวัสดีครับ